เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ สั่งไม่ฟ้องกรณีของนายจตุพรพรหมพันธ์สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชกับพวกรวม สิบเก้า คนในข้อกล่าวหาที่ว่ากระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่ะถึงการทำหน้าที่โดยมิชอบของ ดี เอส ไอ นะคะครั้งหนึ่งเคยประกาศอย่างหนักแน่นค่ะถึงการดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด
ได้ กล่าวปราศัย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับข้อความที่กล่าวก็คงไม่สมควรจะมากล่าวซ้ำ นะครับคดีนี้เรียนอย่างนี้ครับว่า พนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ โดยมีท่านประเวศกำกับดูแลเนี่ยนะครับ ได้ประชุม ร่วม ไม่เรียกว่าประชุมนะครับเรียกว่าร่วมสอบสวนกับพนักงานอัยการของสำนักงานอัยการสูงสุดมาโดยลำดับ นะครับจนสุดท้าย ที่ประชุมร่วมกันก็มีความเห็นว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว นะครับเมื่อการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็จะต้องมีการทำความเห็นและคำสั่ง นะครับ ทาง ดี เอส ไอ นะครับ ดี เอส ไอ ก็ได้มี ความเห็นนะครับ ความเห็นที่ว่าก็คือความเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง นะครับคุณจตุพรกับพวก ด้วยเหตุผล จากการสอบสวน พยานหลักฐานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้อง ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ คณะพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่า คำกล่าวในการปราศัยครั้งนั้น ยังไม่เข้าข่ายเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ ก็จึงได้สั่งไม่ฟ้องนะครับและได้ส่งสำนวนไปยัง พนักงานอัยการคือสำนักงานอัยการคดีพิเศษแล้ว นะครับจากนี้ไปก็เป็นเรื่องของพนักงานอัยการนะครับจะได้พิจารณา เป็นผู้ออกคำสั่ง ว่าจะเห็นตามคำสั่งของทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ หรือเห็นเป็นอย่างอื่น อัยการก็จะสั่งได้ สามประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือสั่ง ไม่ฟ้องตามพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ประเด็นที่สองก็สั่งฟ้อง ต่างจาก ต่างจากที่พนักงานสอบสวนคดีพิเศษทำความเห็นไปแล้วก็ประเด็นที่สามก็คือการสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติม นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องอยู่ในชั้นพนักงานอัยการ โดยมารยาท ทาง ดี เอส ไอ จะไม่ ไม่ ไม่สมควรนะครับที่จะ แถลงมากไปกว่านี้เพราะจะเป็นการไปก้าวล่วงอัยการ นะครับควรจะให้เป็นดุลพินิจโดยเสรีของทางอัยการ นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า แถลงเพื่อให้อัยการเห็นต่างหรือเห็นตามก็ดูจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ ก็อันนี้เป็นคดีของคุณจตุพรกับพวกซึ่งเป็นข่าวต่อเนื่องกันมา สองสาม วัน
ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่อนข้างชัดเจนในจุดยืนของนายธาริตค่ะว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ในวันนี้ทางด้านของนายสุเทพเทือกสุบรรณ สสพรรคประชาธิปัตย์ อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลอภิสิทธิ์จะออกมาประกาศว่าเขาเตรียมที่จะฟ้องร้องคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายธาริตเพ็งดิตในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบกรณีที่สั่งไม่ฟ้องนายจตุพรพรหมพันธ์
เมื่อตอนที่คุณจตุพร ได้พูดจาจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบัน เจ้าหน้าที่ ทั้งตำรวจทั้งทหาร ทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งข่าวกรองรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ นำเสนอคณะกรรมการคดีพิเศษ มีมติเป็นเอกฉันท์ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ไปดำเนินคดี กับคุณจตุพรและพวกที่จาบจ้วงล่วงละเมิด ในข้อหาหมิ่นสถาบัน แสดงอาการอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบัน อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคือคุณธาริต เพ็งดิต ออกมาพูดจากับประชาชนเลยในหน้าทีวีเลยครับว่า หลักฐานชัดเจน พฤติกรรมชัดเจน แสดงความอาฆาตมาตร้ายจาบจ้วงล่วงละเมิดแล้วแบ่งหน้าที่กันทำช่วยกันพูดคนละอย่างสองอย่างเรียงความแล้ว ผิดแน่นอน พวกเราบันทึกไว้ครับมีสื่อมวลชนเก็บวิดีโอถ้อยแถลงของคุณธาริตเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เอาไว้ แล้วพี่น้องเห็นไหมครับ พอเขาชนะเลือกตั้ง พวกเขาได้เป็นรัฐบาล วันนี้ก็ออกมาแถลงว่า สิ่งที่คุณจตุพรได้พูดได้กระทำไปนั้นไม่มีเจตนา น่าเจ็บใจฮะ ผมเรียนกับพี่น้องครับ แล้วก็เรียนไปถึงคุณธาริตที่นั่งฟังอยู่ด้วย ผมเห็นว่า คุณธาริต และพนักงานสอบสวนทั้งหลาย ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ในฐานะประชาชนคนไทย ผมจะดำเนินคดี กับคุณธาริตเพ็งดิษฐ์
ซึ่งการกล่าวอ้างของนายสุเทพเทือกสุบรรณระหว่างการเสวนาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อค่ำวันนี้ค่ะค่อนข้างชัดเจนต่อกรณีดังกล่าวซึ่งเขายังระบุด้วยนะคะว่าส่วนตัวแล้วยอมรับว่าเขาเป็นคนสั่งการให้ทหารในการปฏิบัติหน้าที่เขานั้นซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปไหนไม่เหมือนใครบางคนที่หลบหนีเสมือนเป็นคนที่ขี้ขลาดและเพื่อให้คุณผู้ชมค่ะได้เข้าใจถึงการทำหน้าที่ของนายธาริตอย่างแจ่มชัดเราจะย้อนกลับไปตรวจสอบที่มาของคดีดังกล่าวอีกครั้งค่ะ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.จัดการชุมนุมรำลึกการชุมนุมคนเสื้อแดงครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์ปะทะที่บริเวณสี่แยกคอกวัวจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบหก รายและบาดเจ็บอีกกว่า แปดร้อย ราย การชุมนุมในวันนั้นมีแกนนำนปช.เข้าร่วมการชุมนุมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมกับผลัดเปลี่ยนกันขึ้นมาปราศัยด้วยการกล่าวถึงข้อมูลของเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารกับคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยได้พุ่งเป้าไปที่การกล่าวหาทหารว่าเป็นฝ่ายสังหารคนเสื้อแดง โดยเฉพาะนายจตุพรที่ได้ลงในรายละเอียดถึงขั้นพูดถึงเบื้องหลังการสังหารว่ามีความเกี่ยวข้องกับทหารเสือราชินีและทหารรักษาพระองค์ก่อนที่จะประกาศก้าวด้วยอารมณ์ที่ดุเดือดถึงกระสุนปืนอันเป็นที่มาของการฟ้องร้องดำเนินคดีในคราวนั้น
ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุน ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณฆ่าผม แต่ทหารเสือราชินีกับทหารรักษาพระองค์คุณอย่ามาฆ่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจ
และจากคำพูดในวันนั้นส่งผลให้กองทัพได้ออกมาแสดงปฏิกิริยาอย่างชัดเจนโดยทางด้านของพันเอกจีรพลหลงหลงประดิษฐ์นายทหารพระธรรมนูญได้รับคำสั่งจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกแจ้งความดำเนินคดีกับนายจตุพรนายวิเชียรขาวขำสสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยนายสุพรอัฏฐาวงศ์แกนนำนปช ในข้อหาการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พร้อมมอบหลักฐานซีดีบันทึกการชุมนุมและเอกสารการถอดคำพูดที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบัน
ที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับ ก็อยากให้มุ่งหวังที่จะทำอย่างไรให้ประเทศชาติบ้านเมืองสงบเรียบร้อยเป็นไปตามกระบวนการของประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ ก็ขอร้องทุกภาคทุกส่วนทุกคนนะครับ ก็ขอให้ช่วยกันดูแลเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ นะที่ผ่านมานั้นก็ผมถือว่า ยังมีบางกลุ่มบางเหล่า ซึ่งพยายามที่จะเอาสถาบันนั้นมาเกี่ยวข้องผมก็กราบเรียนว่า ผมขอว่าตั้งแต่สงกรานต์ปีนี้นะครับขอเถอะครับ คือคือพระองค์ท่านไม่มีโอกาสที่จะมา มารับสั่งกับพวกเรา นะเพราะฉะนั้นการที่ทุกคนกล่าวอ้างอะไรไปตลอดเวลาเนี่ยเอาอันนี้ไปผูกกับโน้นอันโน้นไปโยงอันนี้แล้วทำให้สถาบันเสื่อมเสียนั้นผมผมขอรับประกันด้วยด้วยด้วยชีวิตของผมว่า ว่าสถาบันไม่เคยมาเกี่ยวข้องในทุกๆเรื่องนะไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตาม
ขณะที่ในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน นายจตุพรพร้อมนายพร้อมด้วยนายวิเชียรและนายสุพรก็แจ้งความเข้ากับกับพลเอกประยุทธ์ในข้อหาแจ้งความเท็จพร้อมกับตอบโต้การปกป้องสถาบันของกองทัพอย่างดุเดือด คุณผู้ชมคะและนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่นายธาริตจะได้ประกาศเอาจริงเอาจังอย่างชัดเจนจนในที่สุดก็ได้ดำเนินการทางกฎหมายกับนายจตุพรพร้อมกับพวกรวม สิบเก้า คนแต่เมื่อการเวลาผ่านไปจนถึงขณะนี้จะด้วยเหตุผลใดหรือตามหรือก็ตามนะคะที่นายธาริตค่ะกล่าวอ้างก็ตามค่ะท้ายที่สุดแล้วค่ะก็ไม่มีการดำเนินคดีกับนายจตุพรพรหมพันธ์ต่อกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะสั่งไม่ฟ้องโดยให้เหตุผลว่าเมื่อพิจารณาจากข้อความที่นายจตุพรพูดทั้งหมดไม่เข้าข่ายการหมิ่นเบื้องสูงและเป้าหมายที่นายจตุพรกล่าวโจมตีนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพเทือกสุบรรณไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งท่าทีดังกล่าวนี้เองค่ะเมื่อย้อนไปดูภาพเก่าๆของนายธาริตแล้วอาจทำให้หลายฝ่ายคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นเพราะเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลและมีกระแสข่าวว่านายจตุพรอาจจะได้รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีหรือไม่จึงทำให้สถานการณ์บางอย่างนั้นเปลี่ยนไปซึ่งเรื่องนี้คงยังอยู่ในความกังขาของหลายฝ่ายอีกนานเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมานะคะเราจะไปติดตามการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่รวมทั้งประเด็นข่าวอื่นๆกันบ้างค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก